สวัสดีครับ วันอาทิตย์ละ เหลือเวลาอีกวันเดียวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกอะเซ็งมากเลยครับผม ก็ Z แปดร้อย ออกแล้วนะครับผม กว่าจะได้ออก ก็ วันนี้ได้เห็นไมค์หน้าจอ Z แปดร้อย แล้วนะครับ พยายามหาวิธีเซตกล้องให้มันอยู่ตลอดไปนะครับ ให้มันได้ระดับนี้ตลอด ลำบากเหมือนกันครับ บางทีก็ต้องเก็บกล้องครับ ไปละไปธุระแป๊บหนึ่งครับ เรื่องสติกเกอร์กลุ่มครับผมได้ยินเสียงกันไหมเอ่ย ผมไม่ได้จับแซดนานนี่ หลงหลงลืมลืมแล้วครับผมยกไม่เป็นแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้จับแซดสองอาทิตย์แล้วมั้ง เออ feeling มันก็เปลี่ยนไปเนาะ มีรถบิ๊กไบค์อยู่บ้านไม่ได้จับ จับ เอ เอ็ม Slash ครับพอมาขับ Z แปดร้อยนี่ หลงหลงลืมลืมครับ จะยกล้อนี่กะไม่ถูกเลยนะครับขนาดไหน คือคนไม่ได้ขับนานโอ้โหมันน้ำดีดอีกแล้วไปนี้ดีกว่า โหพื้นนี่ก็นะ อยากจะยกครับเพิ่งเพิ่งเหยียบน้ำนี่กลัวลื่นครับโหฝุ่นเต็มเลยจะลื่นไหมเนี่ย โอ้โหยังขึ้นได้อยู่เว้ยพอแล้วครับเกรงใจครับลองสักนิดไม่ได้จับนานครับมือไม่นิ่งแล้วกลิ่นอะไรไหมวะไม่ใช่ Z แปดร้อยใช่ไหมหรือคิดไปเองครับนี่มันเลยทีเดียวครับโอ้อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โหน้ำอีกแล้วไม่ชอบเลยน้ำเดี๋ยวต้องหาเวลาเอาเข้าศูนย์ครับไม่ได้เข้าศูนย์สักที M-Slaz ดันมาเจ๊งก่อนอีกโอ้ฟรีแท็กซี่เลี้ยวช้ามากครับผมไปก่อนแล้วกัน ไปแล้วครับ นัดเขาเป็นดูตัวอย่างสติกเกอร์ไว้โอ้ยน้องหมูน่าสงสารว่ะ น้องโดนเอาไปเชือดอีกแล้ว แฟนผมไม่ชอบเห็นอะไรอย่างงี้นะครับสงสารครับ ตัดหน้ารถ ไอ้หกล้อให้หมูคว่ำแล้วรอดตายดีมันได้ไหมเนี่ย ฟูกฟูกฟูกนึกถึงนึกถึงอาลีเลยครับเมนะครับ เหยียบฟูกล้ม เสียท่ามากครับเหยียบฟูกล้มนะฮะ คนอื่นเขารถชนรถล้มรถตัดหน้านี่เหยียบฟูกล้ม โคตรฮาเลย ก็ยังดีกว่าผมนะวะแม่งเหยียบไม้ไผ่ล้ม <laughs> ชิบหายเลย บันไลพอกันเลย นนเหยียบฟูกยังมีนี่ผมเหยียบไม้ไผ่นี่ฮาเลยครับผม บางทีเราคิดว่าเราเอาอยู่นะครับเรื่องบางอย่างแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆนี่มันไม่เหมือนอย่างที่เราคิดนะครับอย่างเช่นเราจินตนาการไว้ว่าเวลาเรารถชนรถล้มเราจะพลิกกระโดดท่านั้นท่านี้ถึงเวลาจริงๆมัน <laughs> ไม่ทันตั้งตัวนะครับ มันไม่เป็นอย่างที่คิดครับกลิ้งก็ลุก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 อย่างเดียวเลยครับผม เส้นนี้ระวังคนข้ามถนนครับ ขนาดมอไซค์ชนคนยังตายเลยอะเส้นนี้มอไซค์เล็กอะ มาเจอ Z800 นี่ไม่ต้องคิดครับผม คือแหลกละเอียดครับ เอานี่กระบะ จี้ปิดมอไซค์มอไซค์ก็จี้ตูดเอา นี่ครับน้อง พนักงานเซเว่นครับ พนักงาน ผู้เชี่ยวชาญย่านกลางคืน เหมือนรถติดจังวะ คงไม่มีด่านนะ เฮ้ยเอารถไปแตะเปลี่ยนแต่ลมเลยดิมันเนี่ย ฮะ ค่าเปลี่ยนห้าสิบเอามาเปลี่ยนเองดิมันเออว่ะน่าเอาแต่รถไปเปลี่ยนแต่ลมเลยที่ X Speed เนาะไหนๆก็จะมาแถว X Speed แล้ว โอ้โหแท็กซี่ดีมากเลยครับ เดี๋ยวตัดหน้าอย่างนี้เลย โอ้ขับช้ากันจังรถเมล์ โอ้นอไม่นะจะคอมเลนเอาเอาสักเลนสิพี่ ครับ มีหัวซอยเอ็กซ์สปีด เอาไฟแดงเหรอ ไฟเขียว เปลี่ยนแต่แล้วกันถือเลิกยามยามดีไปรีวิวแต่แล้วกันครับเขาจะให้รีวิวว่าเฮ้ยยางสิบล้ออย่าไปใกล้ยางสิบล้อครับแม่งระเบิด อ๋อนี่เส้นนี้ใหม่อยู่ครับไม่เป็นไรครับเส้นหลังแม่งโคตรน่ากลัว ระเบิดทีนี่โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมีรอยร้าวด้วยว่ะ ชิบหายหันหน้าหลบกันครับเสียวว่ะ โคตรน่ากลัวยางสิบล้อเนี่ย ระเบิดทีนี่ ไส้กระจายนะครับ อย่ามาระเบิดแถวนี้นะครับ ท่อ Z แปดร้อยผมก็ตดเป็นนะ หาทางเข้ากันครับเดี๋ยวหาไม่เจอ ทางเข้า ตรงนี้เปล่าวะ เออใช่ โอ้คลองประปาน้ำขึ้นไว้ฝนตก ดีมากครับมีน้ำประปาใช้ทั่วกรุงเทพนะครับ ไปแล้วครับโอ้ยน้ำกระจาย โอ้โหทางข้างหน้านี่น่าไปขับไปดูน้ำเล่นเนาะ โอ้เล่นโค้งแม่ง Z แปดร้อยล้มนี่เครียดหนักครับ เบาๆพอครับ โอ้ยโค้งมันก็น่าเล่นแต่ถนนแม่งก็มีฝุ่นเต็มเลย นันทนาการนี่ครับหมู่ถึงหมู่บ้านนี้ละ โทรตามน้องแป๊บ กลับรถรอเลยแล้วกัน แม่งกลับไม่พ้นอีก Z แปดร้อย ตีวงซะไม่เป็นไรครับนี่หลบล่มพอดีเป๊ะ โชเดะครับ ดับเครื่องแป๊บ โอ้เปิดหมวกแป๊บนะครับร้อนครับ เฮ้ยรถไหลรถไหล รถไหลนี่น่ากลัวนะครับ Z แปดร้อย ต้องรีบกำเบรกครับ โอเค โทรหาน้องก่อน เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์โอ้จะเซ็นเซอร์ไงวะอ๋อ โอ้ถอดถุงมือแล้วกันกดยากวะ แป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง เซ็นเซอร์กันเห็นไหมว่ากล้อง เรียบร้อย ฮัลโหลครับพี่อยู่หน้าหมู่บ้านแล้วนะครับ
อ๋อพี่เห็นรปภว่าที่เขากระโดด
อ๋อเห็นเห็นเห็น
อ่าครับผมเข้ามาเลยครับ
อ๋อเข้ามาได้เลยเนาะอ่าอยู่บ้านหลังไหนนะ
เอ่อพอเข้ามาปั๊บพี่มองมาทางเอ่อ ขวามือ
ครับ
ขวามือพี่จะเห็นประตูสีแดงแบบสติ๊กเกอร์เยอะๆครับ
อ๋อโอเค
พี่วนรถมาทางนี้เลยหน้าบ้านผม
อ๋อโอเคลงละลงรถบิซูเนาะโอเคขอบคุณครับ
อ่าครับผม
ครับสวัสดีครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปกันนะครับไม่อยากถ่ายเข้าไปหมู่บ้านเขาครับให้เกียรติเขานะครับผม โอเคครับทุกคนสวัสดีครับ